แมปไอ้อ้วก แมปอะไรอะ แมปอะไรอะ วางไหนอะ วางโง่ๆเลย โอ้โหโทเทมไฟบ้าไปแล้ว รูนไม่แตกให้เตะเลย อ้าวคอนโซลนี่ เรื่องขอไอ้นี่ก่อนเพื่อน ทำพิธีกรรมก่อน ระวังครึ่งแมปพอมั้ง โอ้โหเฮีย โอ้โหกัดฟันว่ะ เอาคนนี้ก่อนนะคนเจ็บ ดิสแท็บ เดี๋ยวตกรูอ่ะมันลูปอ่ะเนี่ย โอ้ไม่ได้ทุกคน ไม่ทัน ไม่รู้มีคนเปล่าวะแต่ว่า เรียบร้อยรุนกูแตก แตกแต่ต้นเลยครับทุกคน โอ้ไปหมดเลยว่าแท็บ เสียเวลามาเนี่ยต้องเสียเวลามาแบบเห็นปะ วางดีกว่านี้ เสียเวลาต้องเสียเวลามากลาง เอาลุง เนี่ยเดินมาหากูเองเลยว่ะ ปึ๊บ What ทำไมไม่ได้อ่ะ วางวางเฮี้ยกันไปเพราะงั้นเถอะ ต้องเหยียบห้าคนอ่ะเหยียบไปแค่ครั้งเดียวนับนะ อ้าวมีคนนอนว่ะ มีคนเหยียบตรงนี้ครับนอนเลยเห็นปะ มันดิสแท็บออกแล้วมันนอนเลย แย่อยู่ โอ้โอ ผมว่าในวิหารนี่ควรจะวางเหมือนกันนะ แม่งวนรอกูเลย ไม่มีใครรู้หรอก ดื้อดื้อดื้อ กึ๊บ ขอบคุณแปดเดือนครับเปรี้ยว ขอบคุณมากๆนะ
แปด ปี
อยู่ให้มันถึงเถอะ ดิ้นดิ โอ้โหนี่นอนนอนหมดเลยนะ นอนเห็นปะ นอนเห็นปะ แถบนอนทุกคน แถบนอน very good สุดยอดมันเหยียบแบบรัวๆเลยว่ะครบแล้วมั้งเนี่ย ไงดีวะ ทำไงดีวะให้มันคนมันเหยียบอะ เห็นอิทธิฤทธิ์แถบนอนกูยังเพื่อน ก๊อตขนาดไหน บ้านฟ้านี่เลิกเล่นได้แล้วมั้งเพื่อน เปลี่ยนมาตรงนี้ดีกว่า เห็นแล้วเห็นแล้วอีคอนโซล เฮ้ยมันลงไปดึงแบบปลอดภัยว่ะไม่มีใครเหยียบเลยอะแถบโอ้โหบางช่วยกันไปเปล่าวะ เห็นรอยข้างหลังอีกรอยนึง ร่องรอยความงาม คือแบบ โอ้โห คือแบบมันวุ่นวายเลยเว้ยพอ พอล้มสามเมื่อกี้เหลือคนเดียว คือถ้าผมจะเอาจบเลยก็ เมื่อกี้ก็ไอ้นี่ได้นะ ไม่ต้องอุ้มอ่ะก็ ก็เดินหาคนสุดท้ายไปจบเรื่อง โอเคซิกาเลต กูสาววางแถบตั้งเยอะ ไม่เหยียบไปกูเลยวะ ผิดหวังนะ หวัง ลึกๆตรงนี้น่าจะโดนนะทุกคน เฮ้ย หยุด ไอ้เหี้ยมึงเล่นเหลี่ยม <laughs> ไอ้จุ้ยไอ้ซุยมึงเล่นเหลี่ยมอ่ะซุย ไม่ให้วน กูไม่ให้วนเพื่อน โอ้พระเจ้า ดิสแท็บกูอีกแล้ว แต่เลิน เอ้ยเดินดูหลัง ดูหน้าบ้างดิเฮ้ย ดูหน้าเลยเว้ย หนุ่ม ไอ้ตู้นั้นยังยังยังไม่เลิกลานะตายปะวะคนนี้ อ๋อมันดิสแท็บบ้านเล็ก คือบ้านเล็กนี่คือกูแตะไม่ได้เลยใช่ไหมมึงจะต้องคอยมาจ้องดิสกูเนี่ย นี่ก็ได้เอา แอบแล้วนะ โอ้มาแล้วกูมาแล้วเพื่อนว่ามัจจุราช รอแป๊บนึง เฮ้ยข้างหน้ามีแถบไม่ใช่เหรอนะ ไหนมันเห็นมันเห็นมันเห็น มันเห็นมันเลยเบี่ยงออกเฮ้ย เฮ้ยได้ไงวะ ใต้ดินเหรอ ใต้ดินผมเดี๋ยวอันนึงปะ ก็ตายแล้วปะลุงอ่ะ น่าจะตายแล้ว นู่น ฉันเห็นเลยฉันเห็นเลย มันดิดบ้านเล็กผมอีกแล้วอ่ะมันเพราะอะไรอ่ะมันเป็นอะไร โอ้สปินว่ะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน อีกคนหนึ่งถ้าเกิดเหยียบแท็บแล้วก็นอนเป็นก็จะดีมากเลยนะ พี่ก็จะแบบขอบพระคุณขอบพระคุณ เอาบาร์บีคิวดู เอาฮุกอยู่ไหนเนี่ย One more gen เข้าตู้ซะถ้าไม่เข้าก็ พระเจ้า เล่นเนียนอยู่ หลุมมาแล้วปะ มันรู้ได้ไงอ่ะมัน ไม่ได้นะเพื่อน อุ้ย เอาเกินมึงอ่ะ ปิ้นไปแล้วทุกคน โทษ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 ไม่เห็นเตะหน้าไปทีนึง เดี๋ยวกูหามึงก่อน วิ่งมาลายเนี่ย เล่นเนียนอยู่นะคอนโซลคนเนี้ย แบบชนิด เป็นปัญหาของผมละ มันดิดแล้วมันอะไรของมันอะ ไม่มีใครใช้บริการของผมเลยวะ เฮ้ย เพื่อนมึงอยู่ไหน อีคอนโซลอยู่ไหน มันแอบตู้อย่างเดียวเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยอย่าให้ ไอ้น้อง มันยากไอ้น้อง อืมในคอนโซลมึงเนียนนะมึงเนียนนะ มึงเล่นเนียนมากเลยนะ จะบอกไว้ก่อน โอ้ กูโทษว่ะกูเหยียบเรื่อยเลยว่ะเพื่อน หมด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  มันมีช็อตหนึ่งที่แม่งเหยียบรัวๆน่าจะถึงอยู่ ภารกิจเหยียบแถบห้าครั้งในหนึ่งเกม เสร็จสิ้น เออเซอร์ไม่ยอมเหยียบแจ็คก็เหยียบเองเลยเลยจบจบเรื่องนี้ไป อุ้ย สองหมื่นแปดนะจ๊ะ